การให้อภัยตนเอง หนทางสู่ความสุขสงบในใจ เจริญพรสาธุชน ผู้แสวงหาความสงบในจิตใจทุกท่าน ในยามเช้าอันสดใสนี้ อาตมาภาพอยากจะเชิญชวนทุกท่าน มาไตร่ตรองถึงธรรมะ อันเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจให้ผ่องใส ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าอาหารกาย นั่นคือเรื่องของการให้อภัยตนเอง ธรรมชาติของมนุษย์และความผิดพลาด ในสังสารวัฏอันยาวนานนี้ เราทุกคนต่างเคยกระทำผิดพลาดมาแล้วทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นด้วยกาย วาจา หรือใจ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ตาม ไม่มีใครที่ดีพร้อมสมบูรณ์ และไม่มีใครที่ชั่วร้ายโดยสมบูรณ์เช่นกัน พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราเข้าใจว่า ความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาของปุถุชน ผู้ยังมีกิเลส ยังต้องเรียนรู้และฝึกฝนตนเองต่อไป แต่บ่อยครั้งที่เรากลับไม่ยอมรับความจริงข้อนี้ เรามักจะเฆี่ยนตีตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยความคิดและความทรงจำในอดีต จมปลักอยู่กับความรู้สึกผิด เศร้าหมอง และโทษตัวเองไม่สิ้นสุด การแบกความรู้สึกผิดไว้ เปรียบเสมือนการแบกก้อนหินหนักไว้บนบ่า ยิ่งนานวันก็ยิ่งหนักอึ้ง ทำให้จิตใจของเราขุ่นมัว ไม่เป็นสุข กีดขวางหนทางสู่ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เหตุใดเราจึงต้องให้อภัยตนเอง การให้อภัยตนเองไม่ใช่การแก้ตัว หรือมองว่าความผิดนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่คือการยอมรับความจริงว่า สิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว และเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ การให้อภัยตนเอง คือการปลดปล่อยจิตใจออกจากพันธนาการของความทุกข์ เพื่อให้เราสามารถก้าวเดินต่อไปในปัจจุบัน และสร้างสรรค์อนาคตที่ดีงามได้ ดังที่ท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุดได้เคยให้ข้อคิดไว้ว่า เราควรยอมรับอดีต แต่ไม่ยอมจำนน ทำปัจจุบันให้ดีด้วยการให้อภัยตนเอง การให้อภัยตนเองเป็นอภัยทานอันสูงส่ง เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่เราสามารถมอบให้แก่ตนเองได้ เป็นการให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ได้แก้ไขปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น เป็นการแสดงออกถึงความเมตตาต่อตนเองอย่างแท้จริง แนวทางสู่การให้อภัยตนเองในทางพุทธศาสนา ยอมรับความจริงอย่างมีปัญญา สิ่งแรกคือการยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า เราได้ทำผิดพลาดไปแล้ว ในขณะนั้น สติปัญญาและความรู้ความเข้าใจของเราอาจมีเพียงเท่านั้น การนำเอาความเข้าใจในปัจจุบันไปตัดสินการกระทำในอดีต จึงเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมต่อตัวเอง เมื่อยอมรับแล้วให้พิจารณาถึงเหตุและปัจจัยที่นำไปสู่ความผิดพลาดนั้น เพื่อใช้เป็นบทเรียนอันล้ำค่า เจริญเมตตาต่อตนเอง เช่นเดียวกับที่เราสามารถให้อภัยและแสดงความเมตตาต่อผู้อื่นได้ เราก็ควรที่จะหยิบยื่นความรู้สึกนั้นแก่ตนเองเช่นกัน ลองหาเวลาสงบสงบแล้วแผ่เมตตาให้ตนเองด้วยบทสวดเช่น อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ การทำเช่นนี้เป็นประจำ จะช่วยชะล้างใจที่ขุ่นมัวให้ค่อยๆผ่องใสขึ้น เรียนรู้จากกรรมและสร้างกรรมใหม่ที่ดีงาม ให้เข้าใจว่าทุกการกระทำย่อมมีผลตามมา กฎแห่งกรรม แต่ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องจมอยู่กับผลของกรรมเก่าไปตลอดชีวิต เราสามารถสร้างกรรมใหม่ที่ดีงามได้ ด้วยการตั้งมั่นในความดี ตั้งปณิธานว่าไม่กลับไปทำผิดซ้ำอีก และมุ่งมั่นทำแต่สิ่งที่เป็นกุศล ปล่อยวางและเริ่มต้นใหม่ หัวใจสำคัญคือการปล่อยวาง ปล่อยความรู้สึกผิดและความคิดลบๆที่เกาะกุมใจเราอยู่ออกไป เหมือนการวางก้อนหินที่แบกไว้ลงเสีย เมื่อใจเราเบาสบายแล้ว เราก็จะมีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ในปัจจุบันขณะ บทขอขมากรรมเพื่อเสริมสร้างกำลังใจสำหรับผู้ที่รู้สึกว่าความผิดบาปในใจนั้นหนักหา การสวดวนขอขมากรรม หรือขออโหสิกรรม ก็เป็นอุบายอันชาญฉลาด ในการน้อมจิตใจให้อ่อนโยน และพร้อมที่จะให้อภัยตนเอง การกล่าวคำขอขมาต่อพระรัตนตรัย บิดามารดา ครูบาอาจารย์ และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนั้น เป็นการแสดงออกถึงความสำนึกผิด และพร้อมที่จะปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น ซึ่งจะนำมาซึ่งความสบายใจ และเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เจริญพรสาธุชนทั้งหลาย การให้อภัยตนเองนั้นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความเข้มแข็งและปัญญาที่แท้จริง เป็นการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ เพื่อให้เราจะได้มีพื้นที่สำหรับความดีงามและความสงบสุขในชีวิต อย่าปล่อยให้อดีตที่ผิดพลาดมาทำร้ายปัจจุบัน และปิดกั้นอนาคตของเราเลย จงเรียนรู้จากมัน เมตตาต่อตนเอง ให้อภัยตนเอง แล้วเริ่มต้นวันใหม่ด้วยหัวใจที่เบาสบาย และเปี่ยมด้วยความหวัง ขอให้ธรรมะในยามเช้านี้ จงเป็นแสงสว่างนำทางให้ทุกท่าน ได้พบกับความสงบสุขในจิตใจ สามารถให้อภัยตนเอง และก้าวเดินไปบนเส้นทางแห่งความดีงาม ได้อย่างมั่นคงตลอดไป